กระติ๊บ ชวัลกร คว้าเหรียญทองเงินชนะการแข่งขันทำอาหารระดับนานาชาติที่ประเทศฟิลิปปินส์รับรองโดยสมาคมเชฟโลกเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีอย่างมากสำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถกระติ๊บ ชวัลกร วัฒนพิสิทธิ์กุลที่นอกจากหลายคนรู้จักเธอในฐานะดารานักแสดงและพิธีกรที่ฝากผลงานในวงการบันเทิงไว้มากมายแล้วเจ้าตัวยังเป็นช่างสัก อีกทั้งยังเก่งไม่แพ้ใครถึงขั้นสามารถคว้ารางวัลประกวดสักลายมาครองได้สำเร็จตั้งแต่การแข่งครั้งแรกยิ่งไปกว่านั้นล่าสุดสาวกระติ๊บก็ยังได้ฝากฝีไม้ลายมือโชว์ skill ในฐานะตัวแทนทีมชาติไทยลงแข่งขันทำอาหารจนได้รับรางวัลระดับนานาชาติอีกด้วยโดยล่าสุดสาวกระติ๊บ ชวัลกรก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว @คราทิปว่าสามารถคว้าเหรียญทองประเภทพาสต้าและคว้าเหรียญเงินประเภท US Pantry มาครองได้สำเร็จหลังลงแข่งขันทำอาหารระดับนานาชาติในงานฟิลิปปินส์ Culinary Cup 2023 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ที่ได้รับการรับรองจากสมาคมเชฟโลกงานนี้สาวกระติ๊บก็ได้โพสต์ภาพรวมความภาคภูมิใจพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า มาไกลเกินฝันค่ะ ติ๊บได้อยู่ทีมชาติไทยแล้วค่ะขอบคุณสำหรับโอกาสที่ให้ติ๊บได้เข้าทีมชาติไทยขอบคุณเชฟวิลแมนเชฟเมเชฟพึ่งและทีม Thailand Culinary Academy ทุกคนการแข่งขันทำอาหารระดับนานาชาติครั้งนี้มีเชฟเข้าร่วมแข่งขันกว่า 800 คนจาก 15 ประเทศตัดสินโดยสมาคมเชฟโลก ติ๊บได้ 1 เหรียญทองฟิลิปปินส์ Culinary Cup World Food Expo Best Pasta Overall Champion with Gold Medal Award คะแนนสูงสุดในการแข่งขันประเภทนี้เชฟชาวังกรวันธนพิสิทธิ์กุลและ 1 เหรียญเงินฟิลิปปินส์ Culinary Cup เชฟชาวังกรวันธนพิสิทธิ์กุล Duck Silver Medal จากการลงแข่ง 2 ประเภทขอบคุณแอร์เอเชียขอบคุณชิตราดาเทคโนโลยีอินสติติวขอบคุณสถานที่ซ้อม Kitchen Lab by Kitchen World ขอบคุณคุณแม่ที่เป็นแรงบันดาลใจขอบคุณป๊าป๋าขอบคุณปั่นและทุกๆคนที่คอยอยู่ support มาตลอดเหรียญทองนี้เพื่อประเทศไทยค่ะ TH ที่สำคัญที่สุดร้าน Ebo of Pasta นางลิ้นจี่เมสไดนิ่งสำหรับทุกๆอย่างค่ะใครอยากกินพาสต้าอร่อยอร่อยหรืออาหาร fine dining เลิศเลิศพลาดไม่ได้ค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไปมะนิลาไปกับแอร์เอเชียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแอร์เอเชียทราเวลท่ามกลางเพื่อนๆและแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับอีกหนึ่งความสำเร็จของสาวกระติ๊บ ชวัลกรกันอย่างคับคั่ง